สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดตัวลูกชายนัทอั้มโตเร็วมากฉายแววหล่อสุดๆ เริ่มโตแล้วน่ารักน่าเอ็นดู เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ชีวิตตอนนี้แฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับอั้ม-อธิชาติ ชุมมานนท์กับภรรยาสาวนัทมีเรีย แถมยังเป็นคู่รักที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายเหมือนกันอีกด้วยค่ะ งานนี้หุ่นดีเฟิร์มทั้งคู่เลยล่ะค่ะก่อนหน้านี้หลายคนคงจะจำกันได้ ครั้งหนึ่งหนุ่มอั้มเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของน้องฟีนิกซ์ เด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู หลังถูกนักข่าวถามว่าจะนำน้องมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมไหม หนุ่มอั้มเองบอกว่าให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ทุกคนที่บ้านรักน้องฟีนิกซ์มาก แล้ววันนี้ค่ะ ทางทีมงานจะพาไปส่องความน่ารักของน้องฟีนิกซ์มาให้ชมกันค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องเริ่มโตแล้วน่ารักสุดๆไปเลยขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ